เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเป็นแคนสามเขามาเป็นแคนสามคนเลยว่ะ เฮ้ยเอาเอาว่ะเฮ้ยกูได้ว้า
ละไป
โอเคทุกคนตอนนี้นะผมผมก็ เราก็จะมาทำคลิปในการล่าค่าหัวด้วยหอกคาตาคุริกับหมัด ก๊อตกันนะผมก็เป็นหอกที่ถูกปรับใหม่มานะผมขี้โกงกว่าเดิมนะผมระยะไกลกว่าเดิมด้วย ครั้งนี้เราก็มีผู้ร่วมผจญภัย เดี๋ยวทุกคนก็รู้ผมเล่น
โดนภัย ลุยโรงงานเกิดภัยระบาด
ผมทุกคนก็รู้ผมเล่นสายดาบกระจอกแค่ไหนเราก็จะต้องมีผู้ร่วมผจญภัย
ไปเกี่ยวมาก
ต้องมีพี่เซิร์ฟมาช่วยนิดนึงนะ
โอ้ย หาประกันกองไป
เราก็จะเราก็จะใช้พี่เซิร์ฟเป็น dummy นะ
สุนัขกับเจกและฟินคนเดียวข้าง
เย้อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวลิขสิทธิ์อันนี้ผมยังไม่ได้ re stat เลยเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวรอตีอันนี้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวทุกคนไปเดี๋ยวไปตอนเจอกันตอน re stat เลยแล้วกันนะผมไป ฮะ
ยี่ห้าสิบเก้าเอ็มได้ไงวะ
แล้วเดี๋ยวนะผมขอ re stat สักครู่ อย่าเพิ่งมีใครเดินมาแถวนี้ก็พอโอเคทุกคน ไปแล้วผม
อันนี้ผมเกินไป
เราไปต่อยกับ สิบเก้า เอ็ม กันเลยดีกว่านะผมไป โอ้ยดึงไม่โดนอะไรวะ แปะไปดอกหนึ่งโอ้โหสองพันจุกๆครับ นี่ไง อุ้ยไม่โดน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเจือกโดนเจือกโดนเจือกว้าวว้าวว้าวยังกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายว้า เฮ้ยพี่เซิร์ฟช่วยกูด้วย พี่ help me พี่ เดี๋ยวนี้พี่เซิร์ฟบิดครับ พี่เซิร์ฟอยู่ปะเนี่ย ล้างถ้วยแน่เลยทรงนี้ โอ้ พี่อยู่ปะครับ มา เดี๋ยววันนี้ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งเข้าไปเล่นนะผมโอ้ย <laughs> โอ้ย น่ากลัวน่ากลัว
เกือบแล้วเมื่อกี้
พี่เซิร์ฟไปล็อกพี่เซิร์ฟไปล็อกมาสักคนนี้ไป
ล็อกใครอ่ะ
ใครก็ได้อ่ะ skill V ใส่เลย
ผมกลัวไอ้สิบเก้าเอ็มสุละ
ปิ้ว
มันเล่นดิ
เราส่งไปหยอกเขาเล่นก่อน
เล่นแบบกลยุทธ์แบบน่ากลัวมาก การเล่นกลยุทธ์ที่น่ากลัวมาก
เฮ้ยเต่าที่มึงตีกูทำไมล่ะว้าวดาวโอ้ โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์ดึงได้แล้วแต่ว่าโดนแต่ว่าโดนตีก่อน เมื่อกี้แบบอุตส่าห์ดึงได้แล้วเว้ยแต่ว่ามันโดนตีก่อนไง อุ้ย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 โดนยังไง เฮ้ยขึ้นอยู่วะ โอ้ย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 จะตาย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 
เก้า เราสามารถพูดว่าเป็นเจ้า
ปิ้ว จังหวะนี้บินหนีจังหวะนี้บินหนีโอเค โอเค
ไม่ได้
ชิบหายมันดูเข้าประตูอืม พาพาฉันกลับไปทีพาพากูกลับไปว้า
ไม่ทันแล้ว ไม่นะแบตคีย์บอร์ดจะหมด
เอ้ย แป๊บนึงนะ
แบตคีย์บอร์ดแบตคีย์บอร์ดจะหมด
ดีใจด้วย มันเลือกดาบแป๊บนึงเอ้ยแต่เราไม่สิเราต้องใช้ดาบนี้
นี่คือข้อเสียของการเล่นอ่าคีย์บอร์ดบลูทูธ
เอาแล้วไงผมจะได้อยู่คนเดียวในอีกไม่ช้าแล้วไง มาดิวะ เอ้าดึงไม่ทันพี่โทษ
อืม
โอ้ย ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยใครครับเนี่ย ใครครับเนี่ยใครครับเนี่ย เอาไอ้นี่ดีกว่าง่ายกว่าเยอะ
เปลี่ยนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้
อุ้ยโดนโดนตอกสด
อุ้ยเอสซี บากิมาว่ะ
ฮะใช่เหรอ
บากิมา
เออ เอสซี พี หกจุดเจ็ด เฮ้ยมันเจอได้ไง เฮ้ยแล้วบากิมันเจอเซิร์ฟเราได้ไงวะ
ก็พอดีผมอ่าไป add มันอ่ะ
อ๋อแอดบากิเหรอ
ไม่แต่มันมา add ผมเพราะว่ามันจะให้ผม
ว้าววิ่งเลยครับเจออย่างงี้จังหวะนี้เขาไล่ตามผมอยู่ซิกแซกเลยอยู่ทำไมล่ะ อยู่ไม่ได้แล้วจังหวะนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
เรียกว่ามัน add ไลน์
ไม่คือตอนนี้คือจะโดนต่อแล้ว
ใช่
แป๊บนึงแอร์ไลน์
อ่า
แอร์ไลน์มาดิ
ได้
อุ้ยมันมีเอ้ยฉลามด้วย เอ้ยเรามีพักพวกแล้วเว้ยเรามีพวกแล้วสามคนเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย help me help me help me สวย
น้อย
จังหวะนี้ จังหวะนี้ สิบเก้า เอ็ม โดนลุมสกรรมเอาแล้วกูตายได้ไงเนี่ยโอ้ยโดนสะเก็ดพลัง สิบเก้า เอ็ม เฮ้ยไอ้โอ้ยเกือบหลุดละเซลนี่มี สิบ เอ็ม
โอเค ลุงไหม
คนญี่ปุ่นเปล่าวะ ชิงชูชาชาชิงโชชาชานี่นี่ภาษาญี่ปุ่น
แม่ของลุง เดี๋ยวดูให้ว่าเป็นภาษาอะไร
ชิงชงชังชา พี่มาเร็วอุ้ยเผาฉลามซะด้วยเอ้ยภาษาญี่ปุ่นกันเต็มเลย ดิจิเฮ้ยพี่เขาอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเป็นแคนสามคนเลยว่ะ
อ่า เป็นภาษาจีน
ไม่เขามาเป็นแคนสามคนเลยดูดูดูบนหัวดิ ถ้าเราเดินถ้าเราเดินผิดเราอาจจะตายได้นะครับ
เหรอวะ
เออเขาเออเขามาเป็นแคนแคนสามคนเลย เอ้ยสี่เลยนี่มา ระวังนะครับตายหาได้นะครับ ทุกคนทุกคนต้อง
อีสัส เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เอ็ม
<laughs> ทุกคนต้องให้พรผมในการสุ่มนะ
ดูชื่อดิอีสัสเจ็ดศูนย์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 เอ็ม
แปะ เฮ้ยไอ้เหี้ยหุ่นผาว้าว
เฮ้ยขอผมขอผมขอเลยหยอกหยอก
อ้าวไม่เอาโอเคได้บิดเลย เอ้ยได้ผลพระว่ะถึงถึงในตัวผมจะมีพระอยู่แล้วอันหนึ่งก็เถอะ นี่มาสองผลเลย โคตรดีมาน้องมาน้องขอสักคนนึงเอามาให้พี่ยำเล่นนี่น้องมา
ไปไหนอ่ะไม่กลัว ยี่สิบเอ็ม แล้วเหรอ
ก็ยี่สิบเอ็มเขาหายตัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้ก็ก็ปล่อยเขาไป เขาอยู่ฝั่งนู้นไปลุมเขาดีไหม
มีเขามีเขามีแคนนะ
เอ้ยไม่เขาอยู่ไม่คือเขาอยู่คนละแบบ เราคิดคิดเออคิดเหมือนกันไม่บีหนึ่ง เฮ้ยพี่เอาว่ะ
เจ้าเกิดแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ้าเกิดเจ้าเกิด
ไม่เจ้า เจ้าปลอมเจ้าปลอมเขาเสกเขาเสก ตัวนี้ไงเดินหนีออกมาก่อนเสกเจ้าเอาเสกไม่ได้อะไรกัน สงสัยแถวนี้มีเจ้าแล้วมีแบบเจ้าแบบเจ้าถิ่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้จับกดน้ำเลย โอ้ยจังหวะนี้จะจะตายจะตายจะตายลืมไปว่าเขาใช้เออลืมไปว่าเขาใช้เผ่าละมุดเงือกลืมลืม เกือบดับแต่กลับมาได้ครับ พี่มาช่วยหน่อย
นี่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 พี่ไปบอกว่าผมไม่ได้ใช้ของมา
ไม่ผมหาเขาไม่เจอเจอละเจอละเจอละ ปิว อุ้ยอุ้ยสามพันว่ะ สามพันว่ะ แปะไปดอกนึงเอ้ากูจมน้ำตาย เป็นการตายที่น่าอุบาทที่สุดในประเทศไทย
อ้าว
โอ้โห ในความจริงตอนนี้จะยืนตีนเปลี่ยนของก็ได้นะ
แม่นจังวะ
ไหนๆเราก็ไอ้นี่ละผมขอสักรอบนึง ขอด่าคู่โอเด้งไปเล่นสักรอบนึง มาดูน้อง อุ๊ยเกินไปพี่ผมขออนุญาตไม่ไหวแล้วขอด่าคู่โอเด้งมาเล่นนะผมขออนุญาตด่าคู่โอเด้งมาเล่นนะ ผมไม่โดน โอ้ยเกลียดตาทะเลกูไม่เล่นแล้ว เฮ้ยแล้วใครคิดเน่มา จังหวะนี้ยังไง เดี๋ยวนี้คิดเฮ้ยแล้วคิดเน่มามั่วมาก ใครมาก็ไม่รู้
โอ้ยแล้วมันแล้วมันยิงผมโอ้โอ้จะตาย
เออไม่ตายหรอก รู้หน่อย เมื่อก่อนอาจจะเล่นเก่งอะ สายฟ้าเนี่ย เอาเอาเอาจังหวะนี้กูโดนยี่จังหวะนี้กูโดนยี่ยี่ยี่สิบเอ็มไล่เปิดอ่ะ
ล่าให้ ให้ฆ่าไอ้ ที่มันใช้คิสนี้เป็น
โอ้ยยี่สิบเอ็มมึงก็ตึงเกิน
ให้มันตึงเกินไป
ตึงเกินไปพี่ ตึงไปของแท้ของแท้ อุ้ยอุตส่าห์ปาดแล้วนะเมื่อกี้
โอ้มันของจริง
ของจริงของจริงสู้ไม่ไหวแล้วของจริง
นะ เก๊ ของเก๊
ของแท้ของแท้
เก๊ของเก๊
อย่าไปพูดกับเขาอย่างนั้นเดี๋ยวแบบโดนเปิด เอ
แคมอนโตอ่ะสามสิบล้านเอ็ม
อ สามสิบล้านเอ็ม ศูนย์กี่ล้านตัวครับน่ะ ปิ้วปิ้วปิ้ว
ส่วนใหญ่เขาเล่นแต่ตรงบนท้องฟ้าเขาไม่ค่อยได้เล่นบนพื้นสักเท่าไหร่อ่ะ
เออแล้วรู้ไหมว่าเขาเล่นผลอะไร
ผลแล้วเขาเล่นผลพระด้วยนั่นอ่ะ
เออนี่ขนาดที่ผลพระเนี่ย ผลโนผลไม่ใช่สาย พี วี พี ยังได้ขนาดนี้ถ้าเล่นคือถ้าเล่นผลมืดแล้วคือพวกผมแม่งไม่ช็อกตายเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยกูได้ ว้ากูฆ่าได้ไงมาว้า เฮ้ยกูทำได้ไงมา
พี่จะได้พี่จะได้พี่จะได้
คุณโอ้โหแรงใจมาแล้วเว้ย ฆ่าเอ้ยกูฆ่าได้ไงวะเมื่อกี้ โคตรบังเอิญ
เรื่องบังเอิญไม่มีจริง
ก็คือเนี่ยท้ายคลิปเนี่ยเราจะมีสุ่มรหัสนะครับผมแล้วก็ แจกนะผมเป็นสุ่มรหัสใน Bubble Shop นะครับผมแล้วเดี๋ยวทุกคนเราไปสุ่มรหัสกันเลยดีกว่านะผมไปกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาหน้าของ Bubble Shop แล้วนะผม คลิปนี้ใครที่ดูมาถึงตอนจบนะผมก็เป็นผู้โชคดีนะครับผมก็จะได้รหัส กล่องสุ่มไก่ตันเทพไปสองรหัสนะครับผมก็พิสูจน์แฟนพันธ์แท้นะผมว่าใครจะเป็นแฟนพันธ์แท้ผมนะผมซึ่งผมรู้ว่าคุณอาจจะไม่ได้แบบโซไปเอา ไอ ดี หรอกคุณต้องดูให้จบก่อนเผื่อ ไอ ดี มันไม่คุ้มอะไรเงี้ยอันนี้สุ่มไงผมจะซื้อสอง ไอ ดี แล้วผม ไอ ดี ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมเติมเงินมาแล้วสามร้อยบาทนะผมนี่ อ่ะผมรู้ว่าทุกคนอ่ะจะดูตอนนี้ผมกดแล้วเอาไปดูกันใช่ไหมไม่ผมจะเอาไว้ดูท้ายคลิปท่านแน่รู้ทันรู้ทันรู้ทันอ่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมกด เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เข้า ไอ ดี เลยแล้วกันนะผมผมจะยังไม่ให้ดูผมจะให้ดูตอนท้ายนะผมตั้งแต่ทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้เราเราก็ได้เข้ามาในรหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเรากดเข้าไปเลยแล้วกันนะผมมาดูซิว่าเรามาลุ้นกันนะผมว่าเราจะได้อะไรในครั้งนี้นะผม เฮ้ยโอ้ย รอก่อนรอก่อน ปึ๊บ ผมเปิดเครื่องหน้าจออยู่โอเคตอนนี้เต็มหน้าจอแล้วนะครับผม ไหนดูซิจะคุ้มหรือเปล่า ไหนดูซิรหัสนี้ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทนะผมมารีหรือนี่ดิอุ้ยเซอร์นี่พี่ไก่เอ็มด้วยมารีหรือโจรสลัดดี โจรสลัดดีกว่า สองจุดห้านะผมอุ้ยโมจิด้วย โมจิตื่นหรือเปล่าโมจิตื่นด้วยเอาดิเฮ้ยใช้ได้ เงินม่วงแสน <laughs> เงินอีกเจ็ดสิบล้านโอ้ ว่าอ่ะอุ้ยอ่ะเราเราเห็นอยู่กดดาบไปก่อนดาบมีไม่เยอะมากนะแต่เป็นดาบที่ค่อนข้างมีคุณค่าในการ พี วี พี เลยนะผมโอ้โหมีดาบคู่โอเด้งด้วยนะผม ดาบก็ไม่ได้เยอะมากนะผมมีสิบเอ็ดดาบเนาะ ต่อไปเราไปดูทางด้านปืนนะปืนมีสามนะโอ้ยเป็นปืนที่เล่นได้นะผม ต่อไปอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะของสวมใส่ปะโอ้ยของสวมใส่ อันนี้คือ พี วี พี ได้เลยแต่เสียดายไม่มีแว่นโดฟ้านะผมสมบัติผล อุ้ยผลแดงว่ะผลโมจิว่ะโมจิกับพระนะผมโอ้โห จังหวะนี้ไหนต่อไปดู อุ้ยกระตกคาตาคุริเสียเอ้ยพี่ พี่โหพี่ตีเสียเลย โคตรตึงโคตรอันตราย อันนี้นี่หายากมากนะอันเนี้ยเก้าสิบสี่อันก็เกิน ต่อไปโอเคอันนี้คือหมดแล้วนะผมนี่อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดนะผมผลที่มีค่าก็จะเป็นผล โมจินะผมโอ้โห โคตรสุดยอดอะ มีโมจิกับพระนะผมโห เอาไปเล่นได้เลยนะผมแล้วก็ดูนะผมมีผลถาวรไหมไม่น่ามีรหัสไก่ตัน ไม่มีผลถาวรอยู่แล้วนะผม ก็รหัสนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเป็นสกาย วี หนึ่ง ด้วยนะผมเอ้ยเราใส่ของเสริมใส่เลยดีกว่าน้องดูไม่เท่เลยอ่านี่ดูดีขึ้นเยอะ <laughs> ดูดีขึ้นเยอะเออ ไหน stat up เป็นสายดาบ โห อะไรกัน ข้าไม่เคยเห็นเออ stat เออไก่ไก่ตันโมจิ up สายดาบมาก่อนข้าไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน ข้าเคยเห็นแต่สายผลเนี่ยอันอันอันนี้สายดาบไง <laughs> เฟียวจัด แต่ฮาคิน่าจะห้าพันเต็มนะครับผม น่าจะไม่ใช่น้อยๆนะผมฮาคิน่าจะห้าพันนะผมเพราะถ้าเป็นฮาคิฮาคิเริ่มแรกเนี่ยมันจะมองมองไกลได้นิดนึงเออถ้าเป็นฮาคิเริ่มแรกแปลว่าโดนคนไล่กระทืบบ่อยนะครับเนี่ยตรงนี้ <laughs> ใช้ฮาคิบ่อยโดนคนไล่กระทืบบ่อย ก็ถือว่าโอเคเลยนะผมสำหรับรหัสนี้เอาไปปั้นต่อได้เลยนะผม จะเอาเป็นรหัสหลักก็ดีนะผมเนี่ยโหย ขโมยเออขโมยโมจิเข้ารหัสหลักนี่ <laughs> โคตรเร็ว โอ้โหผลก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมและอันนี้ทำดาบคู่ใช่ไหมอืมอันนี้คือหายากมากๆแล้วนะผมอันนี้คือหายากสุดๆเลยนะผมสี่อันนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะเออ หนังสี่สิบห้านะผมหยดอันนี้อันนี้ก็ไม่ได้หาง่ายเหมือนกันแปดสิบเก้าอันนะผมเบมพายสี่อันนะผมน่าจะเอาไปทำอะไรอยู่นะผม อันนี้ก็เป็นหมัดก๊อตนะผมหกหมัดนะฮะผมดูทรงแล้ว ไม่น่ามีหมัดแวมไพร์หรอกนะครับผมเนี่ย เชดอย่างเท่ไปทุกคนเราไปรหัสต่อไปกันเลยแล้วกันนะผมรหัสนี้ก็ต้องแจกเหมือนกันนะผมโห ใครจะเป็นผู้โชคดีใครจะเป็นแฟนพันธุ์แท้นะผมถ้าใครได้ไปมาคอมเมนต์บอกผมด้วยรักกันนะผมว่าโอเครหัสรหัสเล่นดีไหมอะไรเงี้ยเออนั่นแหละทุกคน ไปกันเลยไปรหัสที่ไปรหัสต่อไปกันเลยแล้วกันนะผมไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เข้ามาแล้วนะผมในรหัสนะครับผมเราเข้าไปใน Blox Fruits กันเลยดีกว่าแล้วกันนะผมไป ไหนดูซิอ้าวอันนี้ค้างอันอันนี้ค้างรหัสเดิมอยู่ไม่เป็นไรอ่ะไปกันเลยนะผม ไหนดูซิไหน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  ไหนดูซิ อย่างแรกจะเป็นอะไรเรามาลุ้นกันน่าน่าจะเป็นหมัดก๊อตใช่ไหมให้เดาอุ๊ย ฝั่งไหนดี นี่ไปอ๋อสองจุดห้าหมัดก๊อตนะครับผมอุ้ยมนุษย์เอ้ย tier สี่ด้วย tier สี่มนุษย์ด้วย tier อะไรครับเนี่ยเฮ้ยแต่ผลไฟเงินม่วงสามหมื่นโอเคอยู่นะผม ดาบนะผมดาบ เอสองรหัสเมื่อกี้ก็ดาบประมาณนี้เลยนะผมมีสิบเอ็ดดาบเท่ากันเลย เอ๊ะดาบเหมือนกันเดะเลย <laughs> ดาบเหมือนกันเดะเลยดูดูค่า stat บ้างนะผมเดี๋ยว วี สี่เราค่อยไปดูกันดูค่า stat บ้าง สายผสมนะอุ้ยมี refresh ให้ด้วยอันนึงนะผมสามารถ re stat ได้หนึ่งครั้งนะครับผม ไหนดูฮาคิซิเอ้ยยังไม่ได้ใส่ของเลย ต่อไปเป็นปืนนะผมเหมือนกันเลยนะ <laughs> เหมือนกันกับไอ้รหัสเมื่อกี้เลยนะผมต่อไปเป็นอะไร อันนี้ของสวมใส่วิวิเหมือนกันกับรหัสเมื่อกี้เลยคล้ายๆกันนะผมไหนที่เปิดฮาคิดูซิ แปลว่าฮาคิไม่เยอะนะผมน่าจะฮาคิขั้นหนึ่งขั้นสองนะผมแต่มนุษย์ วี สี่ นี่คุ้มนะเออคุ้มนะ นี่นะครับผมเลื่อนดู ฟืบโอเคไม่มีนะครับผม ไปต่อไปเป็นผลนะผมผลมีสิบห้าผลนะเรามารุ้นกันเลยดีกว่านะผมไปแปะโอ้โหไม่มีผลแดงน่าเสียดายเป็นหน่อยนะผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอย่างน้อยก็มีมนุษย์แล้วนะครับผมอันนี้อะไรครับตีคาตาคุริไปห้าตัวกระดูกห้าพัน <laughs> โคตรตึงรหัสนี้สุ่มได้ยาวๆขอถือวิสาสะสุ่มสักรอบนึงหุ้ยได้อะไรอ่ะ เฮ้ยกูได้เอาเอาเอาเฮ้ยอะไรเนี่ย เอา กูได้ที่เสกเฉยเลยเอาอุ้ยก็เกินไปโหนงได้เลย นี่เดี๋ยวขออนุญาตสุ่มสักรอบนึง อะไรวะงงเลย <laughs> เออได้ตังมาแล้วผมหมื่นเจ็ดนะผม <laughs> เฮ้ยดวงโคตรมาวันนี้เฮ้ยก่อนไปขอ ลองหน่อยนะผมว่ามนุษย์ที่อะไรนะอุ๊ยขึ้นไวอยู่นะน้อง ตอนนี้เราก็ได้ วี สิบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามารุ้นกันว่าความเร็วในการแปลงร่างเนี่ยจะประมาณไหนนะผมไปดูกันเลยเฮ้ยมีเฮ้ยมีโซสามครั้งด้วยน่าจะ tier สิบนะครับเนี่ยดูทรง ไหนดูดิว่า stack ขึ้นได้เท่าไหร่ถ้าขึ้นได้ร้อยห้าสิบนี่คือ อัพเฟืองฟ้าถ้าขึ้นได้ร้อยเดียวนี่คืออัพเฟืองแดงนะครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่านะผมไป สรุปก็คือขึ้นในร้อยห้าสิบนะผมก็อัพเป็นเฟืองฟ้านะผมซึ่งเฟืองฟ้าเนี่ยความเร็วในการโซจะเร็วขึ้น reload ได้เร็วขึ้นนะผมและ damage จะแรงมากขึ้นนิดหน่อยนะผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะผมสำหรับเผ่ามนุษย์นะผมไม่รู้อัพเฟืองฟ้าหรือเฟืองแดงนะผมแต่ที่จำไม่ผิดน่าจะเป็นเฟืองฟ้านะผม เขามีสีเขาสีได้กูตัวจะมีอยู่ น่าจะมีไม่อันนี้สีขาวเฮ้ยอันนี้สีขาวอ๋อสีตัวนี้ ไม่เปลี่ยนหรอ น่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนนี่ คนละคนเปลี่ยนสี เฮ้ยสีขาวนี่ เดี๋ยวนั้นนี่มานี่เฮ้ยหมูนี่ เฮ้ยเอาความที่นี้มาช่วยมาผมเออ ขาวไป ไม่สีไม่สี มันคือตามนี้ แอบไม่เลย แอบพิงแอบพิงแอบพิงมีสีแบบหลัง โมพิงไหนวะคนที่จะมาไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลยใหญ่ครับผมโอ้โหคนแหละ โอ้ยงานหยาบเลยนะผม ลองสิ่งนี้แปะ แปะเซงเซงเซงไม่ได้ เฮ้ยอุ้ยพ่อหนุ่มพอจะมีสีชมพูไหม พอจะมีสีชมพูไหมหนุ่ม พิงพิงพิง จบคลิปแล้ว พิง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 กินไหมกินไหมโกโก้ กินไหมกินไหม พิงพิง เนี่ยบึงบึงบึงนี่ บึง เงียบได้เงียบเงียบอย่างนี้ เออ I don't have pink เลยโอ้ ไม่มี โอ้ โอ้เศร้าเลย โอ้ นั่นทุกคนผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยรักกันนะครับผมบ๊ายบาย โอเคทุกคนก็ก่อนจบคลิปเราก็จะมาแจกรหัสแต่ผมแจกแค่หนึ่งรหัสอ่าถามว่าทำไม ผมกลัวว่ามันจะมีคนแบบเฮ้ยสองรหัสอีกรหัส tier สิบ กูไม่ให้กูเอาคนเดียว <laughs> อะไรเงี้ย นั่นแหละทุกคนผมจึงจะต้องกันเอาไว้นะครับผม เราก็จะเบลอหนึ่งรหัสแล้วอีกรหัสก็จะเปิดไว้นะผม รหัสได้จะเป็นรหัสโมติตื่นรหัสสองจะเป็นรหัส tier สิบซึ่งผมจะแจกในคลิปอื่นซึ่งไม่บอกว่าคลิปไหน ซึ่งไม่บอกว่าคลิปไหนแน่นอน นั่นแหละทุกคนผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะผม ใครที่โชคดีแล้วได้รหัสไปมาแชร์ให้ผมดูด้วยนะผมว่าเอาเอาไปทำอะไรบ้างแล้วนะผมดูทำวิธีหรือยังนะผมนั่นแหละทุกคน บ๊ายบาย